ตามหาปลาจาดกันครับ ตรงนี้เรียกท่าตาจอมนะครับท่าตาจอมอ่าสมัยก่อนแถวนี้เรียกท่าตาจอมนะ แล้วมาตกกัน โดนครับโดนแล้ว โอ้ ปลาขาวนะครับ โอเคครับ โดนครับโอ้ตึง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  ตึงครับตึงครับ ตึงตึงโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่แน่นอนเลย ไม่รู้เป็นปลาอะไรนะครับ ตึงอยู่ โอ้ โอ้ โอ้ย นี่ครับปลาจาดนะครับ ปลาจาดปลาจาด ปลาที่เราตามหานะครับปลาจาดนะครับ นี่ปลาจาดทองนะครับ โอเคครับสวยงามครับ โดนครับโดนแล้ว ใช้พอตึงมือครับ อ๋อ ร้อยครับ โอ้เป็นปลาจาดเหมือนกันนะครับ โอเคเลยครับ สอบท่าตาจอมนะครับ โอเค ครับต่อไปก็เป็นท่าตาจอมนะครับข้างบนก็เป็นนะข้างล่างก็เป็นเหมือนกันนะ เพราะว่าตรงนี้แบบแต่แต่ก่อนนี่ คนที่ชื่อตาจอมอ่ะเขา จะมีบ้านพักแถวๆนี้นะเขาเป็นแบบหลังเดียวนะตอนตรงนี้ก็จะเป็นแบบพื้นที่สำหรับ ข้ามไปข้ามมานะครับสำหรับฝั่งคลองกับฝั่งนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาตกอีกท่าหนึ่งแล้วกันนะครับท่าตาจอมเหมือนกันนะครับท่านี้ก็ เดี๋ยวลองดูครับ เบื้องต้นเดี๋ยวจะเอาตรงวางตรงนี้ก่อนน่าจะมีตัว น้ำมันแรงนะไม่รู้จะ ยังไงเหมือนกัน โอ้น้ำแรงมาก จริงๆมันต้องตกฝั่งตรงกลางนู้นนะแต่ว่า เดินไปไม่ได้อะ ส่วนตัวนี้เป็นท่าต้นไทรนะครับจะมีต้นไทรเก่าอยู่นะครับ คือน้ำก็ค่อนข้างกว้างนะครับก็จะมีที่ลงให้ หลายจุดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตาม ร่องน้ำรางน้ำเนี่ยนะครับโอเค โดนครับโดนแล้ว อู้หนักตัวนี้หนักครับ อู้ หนักหนักหนัก หนักครับหนักตัวนี้หนัก โอ้เป็นปลาจาดปลาจาดตัวใหญ่มากครับ โอ้ยเป็นปลาจาดตัวใหญ่ครับ โอเคครับปลาจาดตัวใหญ่มากครับ โอ้ตัว นี่ครับไซส์ครับ ให้ดู ไซส์ประมาณแบบ สิบเซนกว่าๆนะครับ ตัวใหญ่มากครับ กดเบ็ดครับ ปลาจาดทองนะครับตัวเขาจะเป็นสีทองนะครับเวลาเจอ แสงพระอาทิตย์นี่จะเป็นสีทองเห็นไหม นี่ครับสวยงามครับน้ำไหล โอ้ นะครับความงามของธรรมชาติครับ คลองป่าลานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นท่าต้นไทรนะแต่ว่า เดี๋ยวเราไปดูท่าลึกอีกทีนึงนะครับท่านี้เป็นท่าที่สองนะ โอเคปะ ครับสำหรับท่าต่อไปจะเป็นท่าลึกนะครับซึ่งลึกมากนะ เอ่อที่ตกได้ก็จะเป็นตัวหัวน้ำตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นนะครับ หัวน้ำตรงนี้จะตกได้นะครับผมแล้วน้ำมันลึกประมาณสองเมตรโดยประมาณนะครับสองเมตรโดยประมาณ มันก็จะมีปลา ตามตกด้านล่างนะครับมันท่าลึกนะข้างล่างก็จะเป็น พื้นที่เล่นน้ำของเด็กๆนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมาเราก็จะมาตกแถวๆนี้กัน นะครับ ก็จะได้น่าจะได้ตัวอยู่นะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาตกตรงนี้กัน ได้อยู่แหละเราเคยตกบ่อยแถวเนี้ย โดนครับเนี่ยมันลงไปมันโดนเลยนะ ตรงนี้คือเป็นที่แบบปลาก็ชุมกันอยู่นะ นี่ก็จะเป็นปลาขาวนะครับ เป็นปลาขาว เดี๋ยวดูต่อว่านอกจากตรงนี้จะมีปลาจาดด้วยหรือเปล่านะ เอาไหมเอาไหม โอ้ย เอฟ ซี
เอาทีด้วย
เต็มเลยอะ
โอนแล้ว
ฮะ
เอา
สามสามสาม ข้าวบอกปลากระพง
ตกปลาใหญ่
ก็ทำคลิปนี่เด็กๆเนี่ยทำคลิปไปเล่นเอาไว้ดู ตัวใหญ่ไปไหนหมด
น่าจะตื่นคนแล้ว
ตื่นน้ำเนี่ยแหละ เนี่ยมันกินไปแล้ว นี่ไงโดนครับ
เฮ้ยตัวใหญ่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยได้เว้ย
เขาสั่งเลย
เฮ้ยนี่ครับ ปลาจาด กับคนที่ไม่เคยเห็นปลา <laughs> นี่ก็ประมาณนี้อันนี้ปลาจาดนี่ปลาจาด อืม ตามนี้
ก็สูงนะ
นะครับ กระสูบย่างแล้ว
ดูปลา
โอเคเราประมาณนี้นะสำหรับท่าลึกเนาะโอเคครับ
ไม่